สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็สิมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับกรีดยางในช่วงฤดูหนาวเนาะครับเนาะ ก็มาเข้าประเด็นกันเลยครับ เฮากรีดยางในฤดูหนาว โดยเฉพาะ อากาศต่ำกว่า 15 องศาเด้อครับ ถ้าอากาศต่ำกว่า 15 องศานี่อยากแนะนำ FC นะครับเนาะ สำหรับผมก็เคยกรีดมา 20 ปีแล้วครับเนาะ ก็จะพอ รู้ปัญหาของการกรีดยางในหน้าหนาวโดยเฉพาะอัน ต่ำกว่า 15 องศาก็คือเนาะครับ ถ้าเฮากรีด อันนี้เป็นการแนะนำครับแนะนำใส่ต้นยางใหญ่เนาะครับเนาะต้นยางแก่ ก็เทคนิคนี้ใส่ในกับต้นยาง 20 ปี 15 ปี 10 ปี เปิดใหม่ก็แห้งเอาไปใส่เลยครับยาง 6-7 ปียิ่งนำไปใช้ครับ คือครับ เขาจะต้องกรีดให้ตื้นๆขึ้นมานะครับเนาะ เขาจะกรีดให้ตื้นๆขึ้นมาครับ FC เขาจะกรีด เบียด เข้าไปเลิกนะครับเนาะเพราะว่ากรีดจังใด น้ำยางกะ ออกอยู่แล้วครับ FC เขาสิกรีดจังใดน้ำยางก็ออกหลายอยู่แล้ว เขาบ่ต้องเอาหลายแห้ง ในฤดูหนาวเขาบ่ต้องเอาหลายแห้งโดยเฉพาะอากาศลดต่ำ กว่า 15 องศาเขาอย่าเอาน้ำหลายน้ำยางออกหลายนะครับเนาะ เอาออกพอดีพอดีครับ เอาออกมื้อละครึ่งถ้วยค่อนถ้วยนี่ก็พอบ่ต้องเอาเต็มถ้วยล้นถ้วย อย่าให้มันเต็มถ้วยล้นถ้วยครับ ก็ดีดอกครับได้ออกยางออกหลายก็มันก็มีข้อดีดอกเขาก็ได้ ยางขายไวนะครับเนาะ แต่ว่าข้อเสียของการกินเลิก น้ำยางออกหลายก็คือว่าเฮากินเลิกนี่ เวลาอากาศหนาวกระทบกับ หน้ายางเฮาหน้ายางเฮาสิเป็นหมาดๆเป็นหมาดๆเป็นดำๆเนาะครับ ในแผลที่เฮากรีดผ่านไปแล้ว แบบว่าถ้าเฮา กรีดในช่วงฤดูหนาว อากาศลดฮวบ10มื้อนี่ครับ ในบริเวณที่เฮากรีด10มื้อนั่นหน้ายางจะดำๆเนาะครับเนาะเป็นอาการดำๆถ้าเฮาบาดกรีดบาดฮอดแก่น ตรงนั้นก็ สิบาดกว้างเนาะครับเนาะ ตรงที่บางๆมันก็สิกลายเป็นแห้ง แห้งเข้าไปเป็นแก่นคือเก่าแม้กระทั่งเฮาเป็นบาดบริเวณน้อยๆนะครับเนาะจุดเดียว แต่ว่า มันสิแห้งเข้าไปเป็นแก่น ในบริเวณใหญ่กว่าบริเวณที่เฮาบาดครับเนาะ ในช่วงบริเวณที่บางๆนะแห้งเบิดเลยครับ FC การบาด แล้วก็ ที่เฮา ยอมๆไว้ครับเนาะกรีดตื้นๆไว้นี่ก็ น้ำยางเฮาสิทรงโตครับ น้ำยางเฮาสิออก อันประมาณครึ่งถ้วยค่อนถ้วย เวลาอากาศร้อนนะครับเนาะ เวลาอากาศ อุ่นขึ้นมานี่เฮาสามารถ กรีดขยับเข้าไปใหม่ครับ เฮากรีดขยับเข้าไปใหม่ เฮาก็สิเฮ็ดให้น้ำยางของเฮานี่ ออกคงที่เนาะครับเนาะเพราะว่า เฮากรีดตื้น เฮากรีดตื้น เวลาอากาศอุ่นขึ้นมาอากาศร้อนขึ้นมาเฮาก็กรีดเลิกเข้าไปครับ เฮากรีดเลิกเข้าไปน้ำยางเฮาก็ ออกมาหลายเนาะครับเนาะเพราะว่าเฮากรีดตื้นไว้ถ้าหากเฮากรีดเบียดเลิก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 ตลอด เวลา อากาศอุ่นขึ้น น้ำยางสิลดหายวับไปเนาะครับเนาะมันสิชะงักไปมันสินอก น้ำยางสิบ่ค่อยออก เฮาก็สิบ่มีหม้องเบียดบ่มีหม้องกรีดเข้าไปเนาะครับเฮาก็กรีดเสมอเข้าไปเฮ็ดจั่งใดก็บ่ออกครับ ถ้าอากาศอุ่นขึ้นร้อนขึ้นทันที เฮ็ดจั่งใดก็บ่ออกจนกว่าเขาจะ พักฟื้นโต ประมาณ5-6มื้อเนาะครับเนาะเขาจึงจะเริ่มกลับออกมาใหม่เพราะว่าเขาต้องปรับ โตใส่อากาศ แต่ถ้าเฮากรีดตื้น ในฤดูหนาว ต่ำกว่า15องศาเฮากรีดตื้นตื้นตื้นไว้พออากาศอุ่นขึ้น เฮา ก็เบียดเข้าไปครับกรีดเลิกเข้าไปเฮาก็สิได้น้ำยาง ในปริมาณ ใกล้เคียงเก่าครับ เคยครึ่งถ้วยก็ เกือบครึ่งถ้วยคือเก่าเคยเต็มถ้วยก็ เกือบเต็มถ้วยเพราะว่าเฮาได้กรีดเบียดเข้าไปนะครับ FC ครับ คลิปนี้ก็ฝากเนาะครับเนาะ ก็สิขอย้ำครับง่ายๆครับ ในอากาศต่ำกว่า15องศานะครับให้เฮากรีดตื้นเข้าไว้กรีดตื้นนะครับเนาะ พออากาศอุ่นขึ้นมาพออากาศอุ่นอากาศร้อนขึ้นมาเฮาก็กรีดเลิกเข้าไปนะครับเนาะ ปริมาณน้ำยางเฮาก็สิได้คงที่ นะครับ แล้วก็ข้อดีข้อที่2คือหน้ายางเฮาก็สิบ่ดำบ่หมาดนะครับเนาะ แล้วก็บ่เสี่ยงต่อการบาด ถ้ามันบาดมันก็สิเป็นบาดน้อยๆก็กลายเป็นบาดใหญ่นะครับเนาะครับเป็นแห้งแห้งเข้าไปเป็นแก่นเลย ถ้าเฮากรีดบางๆตื้นๆมันสิแห้งเข้าไปเป็นแก่นถูกลมหนาวเย็นๆนะครับ ก็นี่เป็นประสบการณ์ในการกรีดยาง มาหลายปีครับเนาะก็สิบอก FC ครับ ก็อันนี้ก็ สำหรับต้นนี้ครับเนาะ ของผมต้นนี้ถ้า ผมจะให้ล้นถ้วยเลยก็ได้ครับแต่ผมบ่ครับ กรีดถอยออกมาเอาแค่ ครับ เอาแค่เกือบเต็มถ้วยเนาะครับ FC ผมเอาแค่เกือบเต็มถ้วยครับ มีดเดียวครับนี่เป็นมีดที่สอง ถ้าผมจะกรีดให้เต็มถ้วย เลยก็ได้ครับตัวนี้ก็ดีแต่ผมก็ฮู้จักนะครับเนาะว่ามันสิเต็มมันสิล้นมีดเดียว ผมก็ กรีด ถอยออกมานะครับเนาะกรีดถอยออกมาบ่เบียดน้ำยางเข้ากรีดนั่นน่ะมันก็ออกมันมีแรงดันของมันเองครับยามหนาวมันออกแห้งครับ มันออกเองมันดอกครับ FC บ่ต้องห่วงเขากรีดตื้นๆก็ออกครับ นะครับ บ่ต้องกรีดเลิก ปานใด เวลาหนาวเฮาค่อยเบียดเอาง่ายๆครับ FC หน้ายางเฮาก็บ่ดำบ่ช้ำจะฝากไว้เนาะครับ เอาละครับมื้อนี้ก็ได้ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการกรีดยาง ในช่วง หน้าหนาวนะครับเนาะก็เอาไปใช้ครับ อาจจะเป็นผลดีหรือว่า ใครอยากเอาไปปรับปรุงลองเฮ็ดเบิ่งก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบ คลิปไปเพียงเท่านี้ แล้วก็ถ้ามีไผ มีข้อข้องใจหรือว่า บ่อยากรู้จักจุดใดนะครับเนาะเกี่ยวกับ เฮ็ดยางพารานะครับ ก็ให้คอมเมนต์ให้ถามเข้ามาครับเนาะให้ FC คอมเมนต์เข้ามาผมจะตอบให้ อย่างเช่นการกรีด การปลูกยางการแต่งกิ่งการผลมีด การผสมน้ำส้ม การใส่ปุ๋ยทุกสิ่งทุกอย่างครับเนาะแม้กระทั่งอยากได้ต้นพันธุ์ผมก็สิแนะนำให้ใครอยากปลูกยางใหม่ครับเนาะ ก็ให้คอมเมนต์สอบถามเข้ามาครับ บางทีFC ก็ยังบ่รู้เรื่องในจุดต่างๆ ข้อย่อยของมันนะครับ ถ้าเรา รู้ลึกรู้จริงในข้อย่อยเรื่องต่างๆของยางเราก็สิสามารถเฮ็ดให้อายุยางเราอายุยืนยาวนะครับเนาะเก็บผลผลิตได้ถึง บ่แม่นว่า กินข้าวเดียวระยะนะครับเนาะถ้าเรารู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆหลายๆอย่างเราเอามาปรับปรุงใช้รวมใช้ ต้นยางเราก็สิสมบูรณ์อยู่กับเราไปนานๆนะครับเนาะอยู่กับเราไปถึง ตัวนี้ของผมก็ กรีดหน้า กรีดเปลือก2นะครับเนาะกรีดเปลือก2หน้าที่2แล้วครับ กรีดเปลือกซ้ำเปลือก2ข้างนี้ครับสุดแล้ว ซ้ำเปลือก2หน้าแรก ตัวนี้ก็ซ้ำเปลือก2หน้าที่2ก็ อีกประมาณ2ปีก็ สิเบิดแล้วครับเนาะในเปลือก อาจจะเริ่มเติบโตของเขากับเปลือกครับเปลือกงอกมาใหม่นี่หน้าที่เคยกรีดไปแล้วนะครับเนาะ กับผลงานก็เห็นกันชัดๆครับ ก็ กินยืนยาวครับนี่เป็นสายพันธุ์600 600โบราณนะครับเนาะ600ธรรมดาครับ คำสมบูรณ์ก็ออกหลายคือกันกับพันธุ์อื่นเลยครับบ่ต้องห่วง1,600ก็ออกหลาย ครับ FC ก็ คลิปนี้ก็จะขอจบ คลิปไปเพียงแค่นี้กันเลยครับ